สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วยประถมนิเทศกัน วันที่หนึ่งนักเรียนจะเรียนรู้จากชื่อของตนเอง รู้จักชื่อของเพื่อนๆ รู้จักชื่อของคุณครูนะคะ กิจกรรมแนะนำชื่อ ครูและนักเรียนทุกคนร้องเพลง ชื่อของเธอ พร้อมเพรียงกัน จากนั้นเมื่อเพลงจบให้นักเรียนคนแรก บอกชื่อของตนเอง ให้ครูและเพื่อนๆฟัง และให้เพื่อนๆในห้องเรียนเรียกชื่อตาม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกคนนะคะ อ่าเราไปฟังเพลงและร้องเพลงตามกันเลยจ้า
ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อนางอัศมาพรธนานิมิตนะคะ ชื่อเล่นคุณครูกุ๊กนะคะ คุณครูเป็นคุณครูประจำชั้น ชั้นอนุบาลสอง ต่อไปนะคะเราจะมารู้จักชื่อเพื่อนๆในห้องของเรากันนะคะ
ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา
คนที่หนึ่งชื่อเด็กชายกัญญกฤษคำจัด ชื่อเล่นชื่อน้องแมนยู คนที่สองนะคะ ชื่อเด็กชายชินภัทรวาวอุบล ชื่อเล่นชื่อน้องบิ๊กซี คนที่สามนะคะ เด็กชายบัณฑิตปานาสา ชื่อเล่นชื่อน้องภูมิ คนที่สี่นะคะ ชื่อเด็กชายเฮลพาลิน ชื่อเล่นชื่อน้องทัศน์ คนที่ห้านะคะ เด็กชายปรินทร์วงศ์วินิตสอน ชื่อเล่นชื่อน้องแมนยู คนที่หกนะคะ เด็กชายพีรพัฒน์อนุพันธ์ ชื่อเล่นชื่อน้องข้าวปั้น คนที่เจ็ดนะคะ ชื่อเด็กชายพานุศักดิ์เกตสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อน้องสุดเขต คนที่แปดนะคะ ชื่อเด็กชายสุธาทัศน์หงทอง ชื่อเล่นชื่อน้องผู้กัน คนที่เก้านะคะ ชื่อเด็กชายอนุชิตศรีทน ชื่อเล่นชื่อน้องไตเติ้ล คนที่สิบนะคะ ชื่อเด็กหญิงรัชดาพรแกะเย็น ชื่อเล่นชื่อน้องมิ้น คนที่สิบเอ็ดนะคะ ชื่อเด็กหญิงมีนชยาโพพรม ชื่อเล่นชื่อน้องเฟส คนที่สิบสองนะคะ ชื่อเด็กหญิงวรัญญาประสิทธินาวา ชื่อเล่นชื่อน้องแตงกวา คนที่สิบสามนะคะ ชื่อเด็กหญิงสุพิชยาคุ้มเขต ชื่อเล่นชื่อน้องวันใหม่ คนที่สิบสี่นะคะ ชื่อเด็กหญิงอินทิยาเทียนแจ่ม ชื่อเล่นชื่อน้องบิว สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยปฐมนิเทศกันนะคะ วันนี้นักเรียนก็ได้รู้จักชื่อของคุณครู รู้จักชื่อของเพื่อนๆกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย